ก่อนอื่นที่จะไปรับชมกันนะครับ ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในการรับชมกันนะครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ไซส์สวยๆ ว้าว สุดยอด ซ้ำหมายข้างทางเช่นเคยครับผม กบยางเฉียบสีเขียวนะครับ ไซส์สวยๆ ตูมนะครับ กระชากคันนะครับ กด free spool แทบไม่ค่อยทันครับผม ครับติดปลายปากนิดเดียวครับ กบยางเฉียบสีเขียวนะครับกบยางขนาด4 เซนนะครับ ตัวเบ็ด1 โอนะครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ฝากเป็นทางเลือกสำหรับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม สุดยอดครับผมมีตัวเป็นโดนแน่นอนครับสุดยอด